ให้นะครับ <coughs> ขอบคุณหัวใจโอบกอดนะครับ จากครูอาครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับขอบคุณ สติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักนะครับ จากครูอาครับ <coughs> ยกมือทักทายนะครับ จากยายเงินนะครับ ขอบคุณมากมายครับ <coughs> สติ๊กเกอร์สู้ๆนะครับ จากครูอาขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ สติ๊กเกอร์ยกมือทักทายนะครับ จากยายเงินครับ ขอบคุณครับ <coughs> ขอบคุณห้าล้านดวงตานะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่แวะมาส่งกำลังใจให้เย็นนี้ครับ <coughs> ครับสติกเกอร์ ใจ love ๆนะครับ สติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับ จากพี่ชูใจครับ <coughs> ขอบคุณมากๆครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ จากพี่ชูใจครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สติ๊กเกอร์เพนกวินน่ารักครับยกมือทักทายมานะครับจากครูอาครับ ขอบคุณสติกเกอร์น่ารักครับจากพี่ชูใจครับ love love นะครับ คุณห้าล้านดวงตาหก love หกไลค์ครับ <coughs> ขอบขอบคุณมากครับที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ครับ <coughs> ขอบคุณ ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับจากมาร์คชาแนลนะครับขอบคุณครับสติกเกอร์น่ารักน่ารักครับหัวใจโอบกอดครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทานข้าว กันด้วยนะครับตอนเย็นนะครับทานข้าวด้วยนะครับขอบคุณหัวใจบวกๆครับจาก มาร์คชาแนลนะครับ อันไหน ถ้ายังไม่ทานข้าวทานข้าวด้วยนะครับ ห้าไลค์ห้า love ครับขอบคุณครับ ห้าล้านดวงตาหกไลค์หก love ครับ คนที่มาเป็นกำลังใจนะครับ